สวัสดีครับพี่น้องนะครับสร้างอยู่รถไถหน่อยคือเก่านะครับ อ่า มื้อนี้นะครับ ผมกับมาพร้อมรถไถหน่อยมินินะครับ ผมพร้อมใช้งานนะครับ ผมเป็นชุดผานเบิกขึ้นนะครับ ชุดนี้นะครับ ผม หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ชุดนี้พร้อมใช้งานเลย ได้ ครบเลยนะครับ ตามนี้เลยครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็เติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นะครับ ก็ สตาร์ทเครื่องใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนี้เลยนะครับ ผานก็จะมีสองรูปแบบนะครับ ผมของผมก็จะจะมีผานแหวกนำแต่ว่าแต่ว่าผานแหวกผม ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับมันเบิดนะครับเพิ่งส่งให้ลูกค้าไปมือว่านนี้นะครับเลยบ่ทันได้เฮ็ด ก็ จะมีผานซ้ายขวานะครับ ผม นะครับ เดี๋ยวจะเอาผานซ้ายขวามามาสุบใส่ให้เบิ่งนะครับ เนี่ยครับผม ขาผานซ้ายขวาของสีใส่ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ดินกับสีไถสีไถกบเข้าหากันนะครับ ผม ดินไถกบเข้าหากันนะครับ นี่ครับ ข้อนี้เขาเฮ็ดไว้ยาวกับสั้นครับเพราะว่าหยังเพราะว่าเพราะว่าตอนดินมันไถเขานะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหันกล่องให้เบิ่ง เนี่ยครับผม ดินนี่มันจะเข้ามาก่อนแล้วตัวนี้กบกบลงที่กับที่หลังครับ ดินมันจังบ่ค้ำกันนะครับ ให้มันมีช่องว่างตรงนี้ ดินตัวนี้กบเขามาก่อน ดินตัวนี้กบเขาไปที่หลังนะครับ เพราะว่า จังบ่ค้ำกันเวลาหญ้าเขาคกนะครับ นะครับ ผ่านซ้ายขวา ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ กชุดนี้ถ้าผานซ้ายขวาก็อยู่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับ ก็สิลด กว่า ผานเบิกเบิกขึ้นอยู่พันหนึ่งครับ เจ้าเบิกขึ้นนำ สามพันห้าครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยบวกอีกสามพันห้านะครับผม ครับก็จะอยู่ที่หมื่นเก้าพันบาทครับ ชุดนี้เลยครับหมื่นเก้าพันบาท ไถเบิกลงแล้วก็เอาผานนั่นเป็นไถเบิกขึ้นนะครับผม ซื้อหมื่นเก้าแล้วครับ ใส่ เงาๆไปเลยครับ เป็นสิบปีกับบ่พังนะครับ ใส่เงาๆไปเลยสำหรับผู้ที่ ทำไร่ทำสวนนะครับผม หรือผู้ที่จะซื้อแยกก็ได้นะครับ ซื้อแยกก็ได้นะครับ หรือจะเอาแต่โค้งก็ได้บ่เอาเครื่องยนต์ก็ได้นะครับ เอาโค้งเอาโค้งกับผานก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับผมและก็ฝากติดตามนะครับ สร้างยูรถไถหน่อยครับผม สวัสดีครับ